กูกูเรากำลังขึ้นมาที่Col d'Agnel นะคะ มีหิมะอยู่นะคะ ยังไม่ละลาย ดูสิ เมฆหมอก ไม่รู้ใครมาฉี่ใส่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ควันหมอกหรอกมันเป็นก้อนเมฆเนาะ นี่คือเราอยู่บนก้อนเมฆเลยนะ ว้าว เป็นเขตชายแดนระหว่างฝรั่งเศสกับอิตาลีนะคะ ถ้าลงไปข้างล่าง ถ้าเราผ่านลงไปข้างล่างก็จะเป็นเขตของอิตาลี ตอนนี้เราอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่นะ เราเหยียบแผ่นดินฝรั่งเศสอยู่อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศา คือข้างล่างร้อนมาก เดินป่ามาเมื่อกี้ร้อนมาก แล้วตอนนี้เราอยู่ข้างบนซึ่งเป็น โอ้โห อยู่บนก้อนเมฆแล้วแบบ โอ้ยเย็นสบายมากเลย